ชมพู่มะเหมี่ยวมาจ้ะวันนี้เจ๊มีอั่งเปาให้ด้วยนะ
อุ้ยมีอั่งเปาด้วย
จ้ะคนละซองนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ซองหนามาก ฉันว่านะ เงินในนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่เลย
งั้นแกะดูเลย
อะไรเนี่ยครีมซองเคลียร์โนต
เอ้า ของฉันก็เหมือนกันได้สูตรไฮยา3 ซอง
ตรุษจีนทั้งทีแทนที่จะให้เงิน
ได้อะไรก็เอาเถอะมะเหมี่ยว อันนี้ก็ใช้ดีพี่ใช้อยู่
เจ๊ยังไงก็คือเจ๊งก
เอ้า มะเหมี่ยว
เอ้า หมดอีกแล้ว เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
เดี๋ยวหนูไปเอาเคลียร์โน้ตมาเติมไว้เยอะๆเลยนะ มันขายดี
เที่ยงแล้วค่ะ หนูจะไปกินข้าว
เจ๊คะหนูเอามาเติมให้แล้วค่ะ
เติมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะชมพู่สองตัวนี้ขายดีมากเลย
ค่ะ มันใช้ดีมากเลยนะคะเจ๊ ใช้แล้วหน้าใสไม่เป็นสิวด้วยมะเหมี่ยวมันเป็นสิวเต็มหน้าเลย หนูบอกให้เอาไปใช้มันก็ไม่เชื่อ
ช่างเขาเถอะ
เจ๊กลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ ปีนี้เจ๊มีอั่งเปาพิเศษให้กับพนักงานดีเด่นด้วยนะ และคนที่ได้ก็คือชมพู่จ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ หูขอบคุณค่ะเจ๊